นี่ค่ะพี่น้อง ถั่วพูสีม่วงม่วงม่วง ถั่วพูสีม่วงค่ะพี่น้องนี่ นี่เนาะค่ะ แบบนี้ นี่อีกลูกหนึ่งอยู่ทางนี้ นี่ลูกก็งอเลยค่ะ มันอาจจะเป็นผสมกันแหละพี่น้องเพราะหนูปลูกใกล้กันเนาะ ปลูกใกล้กันก็เหมือนจะผสมแหละ นี่ ทั้งสีขาวสีม่วงปนกันอยู่นี่ สร้างมัน เบิ่งใบพี่น้อง สังเกตดูได้จากใบ ใบใหญ่ ใบใหญ่ เดี๋ยวหนูอันนี้คือมด เดี๋ยวหนูจะได้กำจัด สักพักเดี๋ยวจะได้กำจัดมดตัวนี้เนาะ เดี๋ยวหนูจะฉีดให้ดูเนาะ ว่ามันสิตายป่ะคะพี่น้องนี่ มดที่ขึ้นน้ำไหม้น้ำหยัง เบิ่ง เบิ่งหน่วยนี่ค่ะพี่น้อง จังซี่ก็เก็บได้เด้อค่ะเนี่ยอ่อน แมน เดี๋ยวหนูจะพามาดู นี่ค่ะ ในหัวในสวนก็เป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ พื้นที่ไม่เยอะ แต่ขอให้ปลูกทุกอย่าง นี่ค่ะ ล้อยาง เนี่ยหนูถึงได้ว่าหนูซื้อล้อยางมาเพิ่มตลอดเนาะ ซื้อมาเพิ่มตลอด เดี๋ยวจะได้ทำการตัดแล้วก็จะปลูกอีก นี่ล้อยางที่เห็นเนี่ยนะคะ จะได้ปลูกอีก ทำการปลูก หมดยังพอตายพี่น้องเบิ่ง ตายแล้วก็มาใหม่อีกนี่ ตายแล้วก็มาใหม่อีก นี่ โอ้ กำลังลุกลุกลามเลย นี่ พี่น้องเห็นหมดป่ะคะนี่ เดี๋ยวหนูจะมาจัดการเดี๋ยวนี้แหละ เสร็จตรงนี้ก็จะมาจัดการเดี๋ยวนี้เลย เนาะ นี่ค่ะ นี่เบื้องใบเพีย นี่ เพียเริ่มมา มดเริ่มมี เริ่มมีเพียนี่ เดี๋ยวจะจัดการเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปจัดการเพียก่อนนะคะ จัดการมดก่อน เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้ดู นี่นี่ใบแบบนี้ สวัสดีจ้า พี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่มาอีกแล้ว พามาเบิ่งบักถั่วพูอีกแล้วจ้ะ พี่น้องเบิ่งบักถั่วพูหน่วยนี่ เป็นตะกิน เป็นตะกิน นี่ค่ะ ด้านนี้เนาะ แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ แล้วก็มาด้านนี้ นี่พี่น้องเบิ่ง นี่ มันเป็นตะภูมิใจอีหลีที่เฮาเฮ็ดได้เนาะ นี่ อันนี้กำลังออกดอก นี่ อันนี้คือลูกน้อยๆติดเด้อค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่กำลังออกดอก ออกหน่วย เบิ่งหน่วยบักถั่วพู เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกระถางอื่นกันค่ะ อันนี้บักมะละเนาะ บักมะละ โอ้ หน่วยใหญ่เหรอพี่น้องนี่ เมื่อวานนี่ยังหน่วยบ่ใหญ่อยู่ โอ้ ขึ้นกับกกบักพร้าวหนูเลย ขึ้นกับต้นบักพร้าวหนูแล้ว นี่ค่ะ ปลูกมันก็ได้อยู่ได้กินจังซี่ล่ะพี่น้อง เราบ่ได้จำเป็นต้องได้ไปซื้อเขาเบิดซุอย่างซุแนวดอกค่ะ นี่เนาะ ดอกเหลือง นี่เบิ่งลูกลูกข้างใต้นี่ค่ะ เห็นบ่ อันนี้เบิ่งยอดแตกยอดออกหนูจะได้เฮ็ดข้างอีกก่อน ได้หาไม้เฮ็ดข้างแล้วค่ะนี่ มึงมึงแตกยอดดัดตัดไปแล้วมึงแตกยอดทั้งยอดทั้งดอก นี่ค่ะ อันนี้ให้มัน ให้มองให้กอกับบ่กอเด้ นี่ก็ได้ นี่ค่ะให้มันขึ้นยังสี่เนาะเดี๋ยวขึ้นทั้งต้นมะพร้าวหนูต้นนี้อีกแล้วนี่ มื้อนี้พามาเบิง รับเบิงรับชมแล้วพี่น้องเนาะเขาหัวเขาสวน <coughs> มันก็บ่ขึ้นไปให้หนูเด้อันมีไม้ก่อไม้ใดก็ได้ เขาหัวเขาสวนพามาเบิงอันนี้ถั่วพูเนี่ยพี่น้อง ถ้า ดินดี ธาตุอาหารได้ดินอุดมสมบูรณ์เนาะใบถั่วพูมันจะเขียวแบบนี้เลยพี่น้อง เขียวเข้มนี่ หนูสังเกตเอาดอกว่าจากว่า ทั้งอื่นปลูกจะเป็นแบบใดก็บ่รู้เนาะค่ะแต่ว่าหนูทำหนูสังเกตว่าใบมันเขียวมันไม่ใช่เขียวอ่อนมันไม่ใช่เขียวเหลือง เพราะมันเขียวอ่อนๆนะพี่น้องนี่เขียวเข้มนี่ นี่ค่ะ นี่เขียวเข้มกำลังเท้ายอดนะคะ อันนี้คนละหุ่นเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งหุ่นนี้ค่ะนี่ มาดูรุ่นนี้โอ้ยมันอยู่ทางไหน นี่ค่ะ นี่ นี่รุ่นนี้เนาะ หน่วยมางอมางองมันยืดตัวไม่ได้ค่ะพี่น้อง ยืดตัวไม่ได้เพราะว่าเป็นตั้งแต่ ติดติดโคนเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ติดโคนเลยเนี่ย เนี่ยโคนก็อยู่จังซี่เนาะค่ะ นี่คือติดโคนเลยนี่ อันนี้ต้นนี้เนาะ ยอดมาแบบนี้ นี่พามาเบิงสวนถั่วพูด้วยพี่น้องกับว่ามันสวนแท้ๆดอกแต่ว่ากระปลูก เพราะประมาณ หลายพอสมควรอยู่ค่ะ ถ้าเก็บก็เก็บออกได้เลยค่ะพี่น้องนี่เหมือนจะเริ่มแก่แล้วเราจะได้เก็บไปขาย นี่แบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็เอาออกได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ถั่วถั่วพูพันชวา หน่วยยาวหน่วยขาวค่ะ ยาวขาว นี่ นี่คือกันถ้าถ้าปลูกหลายๆผู้ใดมีที่มีทางหลายๆปลูกหลายๆนี่คือนี่อันนี้คือหนูจะได้เก็บออกแหละ เดี๋ยวเก็บออกไปขายวันนี้แหละ เก็บออกไปขายให้แม่ค้าน้ำกันมื้อนี้แล้วค่ะนี่ เฮ็ดได้เด้อพี่น้องถ้าว่าเราจะทำกินเฉยๆสักสิบต้นนี้ก็โอ้โห กิน กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วพี่น้องถ้าสิเฮ็ดกินเฉยๆเนาะ พี่น้องกับเบิ่งลูกเขานี่ค่ะ นี่แหละเห็นว่าเบิ่ง ภูมินี่อีก นี่หนูจะเก็บออกมันจะได้อีกเท่าใด นี่ค่ะ หนูถึงได้ว่าหนูชอบถั่วพูนี่แหละปลูกง่าย นี่พี่น้อง นี่เนาะ ถุงใช้ปลูกก็เป็นถุงขาวแบบนี้เอง ถุงขาวหนูก็สั่งเข้ามา สั่งมาค่ะพี่น้องผู้ใดมีถุงมีกระตากระถางกระไดเบิด ได้หมด นี่ นี่จังจังต้นนี่ค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ก็สิได้เก็บออกเป็นบางส่วนด้วยนี่ หน่วยใดที่เก็บออกได้ก็จะเก็บออก นี่ค่ะ แบบนี้เลยเนาะ สะอ่อนแต่ถั่วพูเลยค่ะ ที่ได้เอามาฉีดมด มดกำลังฉีดลาม จะเอาน้ำกระเทียมมาฉีดมด เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งอีกต้นนั้นเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดเขามาเบิ่งฝากรับ ใครเขามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางเนี่ยเด้อค่ะ อันนี้คนละรุ่นกันเนาะ นี่คนละรุ่นกัน เขียวปี น้ำหมักขี้วัว ได้ผลจริงๆ นี่ค่ะ เขียวมันบ่แม่นเขียวอ่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าเขียวอ่อนเดี๋ยวหนูจะพาไปดูเขียวอ่อนอีกอีกต้นหนึ่งอันนั้นเหมือนกับว่า จะต้องได้ย้ายที่แล้วแหละ อันเนี้ยเขียวเขียวเข้มเนาะ เขียวเข้มค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แบบนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ประสบการณ์ มาคอมเมนต์ในช่องหลานเด้อพี่น้องเด้อมาเว้ามาคุยกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวหนูพาไปเบิ่งต้นต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ